ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 7 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด 7 จอ 72 73 74 เม็ดเดียว 78 ชุด 3 ตัว 578 972 และ 071 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ